ไม่ต้องสอบอะไรมากเพราะนายกอุ๊งอิ๊งรับสารภาพอยู่แล้วว่าคลิปจริงไม่ต้องไปพิสูจน์เส้นเสียงผมก็เลยว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราฟันธงเลยมีการเปลี่ยนแปลงแน่
เดือน
ปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยานี้แน่นอนผมก็ว่าตัวโตโตหน้าคุ้นเคยลุงตู่
ร่างกฎหมายของครม.
ค่ะ
งบประมาณรายจ่ายมันเป็นมติครม.นะครับมันก็จะมีคนไปร้องว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งครม.
อื ม
ทีนี้ไอ้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มันก็มีประเด็นนะว่าว่ามันจะยังไงต่อแต่ว่า ช่องทางเนี่ยนะครับ คนก็ไปร้องแล้วเข้าใจว่าที่ปปช
อือฮึ
นะครับไปที่ปปชเนี่ยมันจะไปทางศาลฎีกา
ค่ะ
นะครับทีนี้ระยะเวลามันก็จะยืดออกมาหน่อยหนึ่งคือ บอกคุณเมย์แบบนี้นะครับว่าช่องทางเร็วสุดคือศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ต้องผ่านองค์กรอิสระอะไรไง
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะเร็วท่านก็ลงมติเลย
จนตรงเลย
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญจะเร็วก็ได้นะครับช้าก็ได้นะ คุณพี่เทพไทย อยู่ที่การลงมติของศาลแล้วว่าใจต่อสู้คดีที่เขาต่อสู้มาเนี่ยใจสู้ไหมไม่สู้ก็ลงมติเลยนะครับเพราะข้อกฎหมายเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจครับที่จะไม่ไม่ฟังเลยไม่ฟังข้อต่อสู้เลย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนข้อเท็จจริงถ้าศาลบอกว่ามีข้อเท็จจริงอันเพียงพอแก่การพิจารณาก็ไม่ฟังได้
ไม่ฟังได้
อืม
ไว้ไงศาลรัฐธรรมนูญถ้าจะสั้นเลยก็ได้แต่ว่าไปทางศาลฎีกาเนี่ยนะครับมันต้องผ่านปปช
ค่ะ อืม
ปปชเนี่ยเขาก็ต้องมีกระบวนการ นะครับตาม พึงปปชเป็นทั้งพนักงานสอบสวนอัยการจะส่งฟ้องใช่ไหมฮะแล้วอย่าลืมว่าไปถึงศาลฎีกาปุ๊บศาลฎีกาถ้าเป็นเรื่องของพ้นตำแหน่งนะ หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
อ่าใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องในเรื่องพวกนี้ กกต.โทษทีครับปปชเขาจึงใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ดังนั้นในเรื่องไอ้เรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยก็คงไม่ถึงกับเร็วมาก นะครับแต่เรื่องที่เร็วมากเนี่ยคือเดือนหน้าเนี่ยคือเรื่องของคลิปหลุด
อืม
นะครับส่วนคดีอื่นเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นเรื่องคดีของ นายกรัฐมนตรีเอกใช่ไหม
อือฮึ
ของคุณเทพไทย
นายกมนตรี
<laughs> นายกรัฐมนตรีเอกคุณทักษิณ
คุณ คุณทักษิณ
อืม
นะครับก็มีสองคดีหลัก
ค่ะ
นะครับคดีหนึ่งก็ชั้นสิบสี่
แล้วก็หนึ่งสอง
เพราะว่าตอนนี้การสอบพยานต่างๆมันก็งวดเข้ามา
อืม
แล้วฟังดูไม่ค่อยเป็นคุณกับคุณทักษิณเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะสอบสอบหมอแต่ละท่านเจ้าที่แต่ละคนก็ดูมาในทางที่เรียกว่าเอ๊ะ เอ่อมันเข้าเหตุ
มีเงื่อนงำ
มันเข้าเหตุไหมที่จะ
อืม
อยู่นอกเรือนจำไม่กลับเนี่ยนะครับเพราะตามกฎกระทรวงเนี่ยนี่ผมว่าตามเนื้อผ้านะกฎกระทรวงเนี่ยคือจะออกมารักษาตัวนอกเรือนจำได้ต่อเมื่อ
ค่ะ
ป่วยในลักษณะที่ว่าสถานพยาบาลของเรือนจำไม่สามารถรักษาได้
อืม
ถ้ารักษาได้ก็ต้องส่งกลับโรงพยาบาลของเรือนจำอันนี้มีประเด็นแล้วก็ยี่สิบสองสิงหาศาลฎีกาโทษทีครับศาลอาญา
อาญา
ค่ะ
จะพิพากษาเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณ
ค่ะ
ซึ่งคุณทักษิณก็ดูมั่นใจนะครับว่าจะเอ่อว่าจะ
ผ่าน
ผ่าน
จบ
จบมีปัญหา
ว่าจบ ผมซึ่งซึ่งผมก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคุณทักษิณถึงมั่นใจ
วางแผนจะไปเมืองนอกแล้วหนุ่น
หรือต้องมั่นใจก่อนมั่นใจไว้ก่อน
ขนาดนั้น เอ่ออาจจะมั่นใจไว้ก่อน
ก็ธรรมดานะ
อืม
เอาละเนี่ยตรงเนี้ยกระทบแน่แล้วทุกอย่างมันจะมาเจอเกิดตอนช่วงปลายเดือนสิงหา กับคดีของคุณแพทองธาร
คดีคุณแพทองธารคดีคุณทักษิณ
รัฐบาลเนี่ยนะครับเราจึงเข้าใจได้ว่าเขาต้องกระชับ
อำนาจ
ความสัมพันธ์
อืม
ความเป็นปึกแผ่นนะครับคุณทักษิณเมื่อคืนเพื่ออะไรครับ
ค่ะ
เราจะรอดไปด้วยกันจะผ่านวิกฤตการณ์ไปถึงเลือกตั้งคราวหน้าและเป็นรัฐบาลต่อ
นี่แหละคือเหตุผล
ทั้งหมดนี้คือเมื่อคืนนี้
อืมเพราะว่ามันอาจจะมาจากคดี
ส่วนคดีอื่นเนี่ยนะครับผมดูแล้วเป็นเรื่องเป็นคนๆปลีกย่อย
ค่ะ
ไม่ได้มีผลทางรัฐบาล
เอาอย่างคดีของคุณภูมิธรรมอ่ะเป็นรักษาการนายกนะอาจารย์คดีที่ว่าไปเกี่ยวข้องกับการหัวสวหรือเปล่าเนี่ยจะส่งผลไหม
ก็ไม่เร็ว
อ๋อไม่เร็วเหมือนกัน
ก็คงไม่เร็วเรื่องนี้
อ่า แสดงว่ากรณีคุณทักษิณกรณีของนายกอิงจะมาก่อน
คือคุณแพทองธารเนี่ย เอ่อโทษทีฮะ คุณภูมิธรรมไม่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ
อ่าใช่ค่ะ
นะที่ถูกสั่งหยุดเนี่ยคือเฉพาะคุณทวีสอดส่อง
อือฮึ
และหยุดเฉพาะสองเรื่อง นะครับคือเรื่องของอำนาจในการกำกับดูแล
ดู เอสไอ
ดี เอสไอ กับอำนาจที่เป็นรองประธานบอร์ด ดี เอส ไอ สองเรื่องเรื่องอื่นเนี่ยยังเป็นรัฐมนตรียุติธรรมต่อ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดู
ยาหมดแหละที่เอางี้คือยาผมว่าเอาอวดเข้ามาเนี่ยนะเดือนสิงหา ถึงต้นกันยานะนะสามเรื่องเนี่ยชี้เป็นชี้ตายอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ชั้นหนึ่งหนึ่งชั้นสิบสี่หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็คลิปหลุดคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ ใช่ครับ
เออแล้วก็ประจวบเหมาะกับ คำทำนายของหมอปลายปลายกระซิบแล้วก็ <laughs> แล้วก็เออโหนฟองสนานเออ
ไอ้ตกลงนี้วิเคราะห์การเมือง
สินสินแสคิง
วิเคราะห์การเมืองหรือว่า
เอ้า
รวมหลายศาสตร์
วิเคราะห์โดยรามนี่เราต้องหลายศาสตร์ต้องรอบด้านนะอาจารย์
เออเออ
เออทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งไสยศาสตร์โหราศาสตร์ครบหมดของเราเนี่ยนะเออเพราะเราก็
เออ
ของ
วิเคราะห์
ของเราเหรอของพี่ของพี่แล้วกัน
เออ เออ
อย่านับอย่านับผม
ไม่เอานะ
ของไม่รวม
ไม่เอาแล้วกันเออ
เราก็วิเคราะห์ได้เลยว่าปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะเออทางวิทยาศาสตร์ทางประเด็นทางเราก็เห็นชัดเนี่ย
เออ
ว่าเหตุปัจจัยมันเกิดขึ้นแน่เลยว่าเดือน
ครับ
สิงหานี้เนี่ยนี่ศาลอาญานัดแล้วคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
พอคดี ชั้นสิบสี่งวดมาเต็มทนจะหมดปากแล้วรวมแล้ว
ครับ
พอคดีคลิปหลุด ไม่ต้องสอบมากเลยคลิปหลุดเดี๋ยวยื่นไปต่อไปสิบห้าวันนะไม่ต้องสอบอะไรมากเพราะนายกอุ๊งอิ๊งรับสารภาพอยู่แล้วว่าคลิปจริงไม่ต้องไปพิสูจน์เส้นเสียงไม่ต้องไปอะไรเลยเพียงแต่ว่าวินิจฉัยว่ามันมีเหตุเออมีเหตุว่าผิดจริยธรรมหรือไม่
ผิดไหม ค่ะ
สามเรื่องนี้มัน ประจวบเหมาะกันในเดือนสิงหาและก็ต้นเดือนกันยาเพราะฉะนั้นพอดีพลิกไปดูที่คุณเมย์สัมภาษณ์โหนฟองสนานเนี่ย
ครับ
เออ
สินแสเก่งอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็บอกว่าเออจะมีเหตุใหญ่เกิดขึ้นปลายเดือนนี้อะไรเงี้ย และพอไปดู คำทำนายของหมอปลายปลายกระซิบอีกบอกว่านายกคนใหม่จะต้องเป็นคนตัวใหญ่ๆหน้าเดิมคุ้นเคยอะไรเงี้ยเห็นไหมล่ะ
ตัวใหญ่ๆ เออ
เออผมก็เลยว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยดูทั้งวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์โหราศาสตร์ฟันธงเลยมีการเปลี่ยนแปลงแน่
เดือน
นี่
เออเดือนอ่ะปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยานี้แน่นอน
ดูแล้ว
เออ
อ่า
นิติศาสตร์เนี่ยหลังสุดเลยนะ
นิติศาสตร์นี่มันไว้หลังสุดนิติศาสตร์เนี่ยไม่ต้องเรียนก็ได้นิติศาสตร์
ไม่นิติศาสตร์เขาต้องตัดสินสิพี่เทพไทยนิติศาสตร์ต้องตัดสินสิ
เออเห็นไหม ชัดไหมอ่า
เออ
อันนี้ก็ผมก็เลยวิเคราะห์ไปเลยเนี่ยผมผมเลยบอกเขาบอกว่าพอหมอปลายว่าอย่างเนี้ยคุณดูกันแล้วกันอ่ะ ตัวใหญ่ตัวโตหน้าคุ้นอ่าคุณดูในกระจาดที่มีอยู่อ่ะอ่ามีกี่คนละใครล่ะเออ
ใคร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 
อ่า คุณอนุทินไหมอ่า
เออ
ก็ถ้าเป็นคุณอนุทินคุณทักษิณยอมไหมเพราะว่าคุณทักษิณไม่ยอมนี่แผลก็ยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยไง
เออ เออ
เอออะไรก็กูอะไรก็กู อนุทินว่าใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่า เราก็เห็นชัดว่าถ้าอนุทิน ทักษิณคงจะยอมยาก เพราะถ้าเอาอนุทินมาขึ้นมาอนุทินก็ต้องแข่งกับ พรรคเพื่อไทยตลาดเดียวกันอะไรเดียวกัน ยากกว่า
อืม
อ่าไปเอาพีรพันธ์ที่นั่งใกล้ที่อาจารย์วิเคราะห์ว่านั่งใกล้น่าจะเออน่าจะได้โชค ไหลไปถึงบ้างเลยนะ ก็สิบแปดเสียงเนี่ยผมว่ายากจะเป็นนายกอะไรมีอยู่สิบแปดเสียง
เออ
เออจะไปเอาคุณจุลินก็สี่เสียงทำอะไรครบครบขาดัมมี่พอดีเล่นดัมมี่พอได้อยู่เออเล่นไพ่ตองไปแต่เล่นแข่งพอได้อยู่ทำอย่างอื่นไม่ได้อ่ะผมก็บอกตัวตัวโตโตหน้าคุ้นเคยลุงตู่
เออ นั่น
แน่ผมฟันธงไปเลยว่าลุงตู่
ทำไม ทำไมพี่ถึงฟันฟันธงเป็นลุงตู่
เพราะอะไรอ่ะเพราะถ้าเป็นลุงตู่ปั๊บใช่ไหมลุงตู่ปั๊บเนี่ยนายกที่มาเนี่ยก็คือนายก รักษาการเหมือนรักษาการแบบอนันต์ปัญญารชุนโมเดลมาจากการเลือกตั้ง ลุงตู่เนี่ยถือว่าเป็นคนกลางที่สุด เพราะไม่ไปต่ออยู่แล้วอ่าไม่ไปต่ออยู่แล้ว รอบนี้จบลาออกจากองคมนตรีมาแล้วก็อาจจะได้กลับไปใหม่ก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องพระราชอำนาจอ่าก็เป็นได้สองคุณทักษิณคิดว่าระหว่างอนุทิน กับลุงตู่ให้ทักษิณเลือกผมว่าทักษิณเลือกลุงตู่
นี่พี่เทพไทยวิเคราะห์เหมือนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่มารายการเราเลยนะ
อ๋อเหรอ
อืม
มัน
คือ
เหมือนกันดูความบังเอิญ
มันอยู่ที่ไหนรู้ไหมคุณเมย์อยู่ที่ดีล
ค่ะ
เออ
คือคุณทักษิณจะดีลกับพลเอกประยุทธ์ มาในมาในทางนี้เหรอคือ
ให้กว่า
เออ
มันมีทางเดียวคือ จะได้เป็นแต่เมื่อพรรคเพื่อไทยแล้วที่ประชุมเมื่อคืนเขายกมือให้พลเอกประยุทธ์
อืม
ว่าง่ายคือพรรคเพื่อไทยไม่ส่งคุณชัยเกษม และคนอื่นแต่ส่งพลเอกประยุทธ์
เห็นด้วย อ่า
แล้วก็ยกมือให้แปลว่าเป็นดีลไง
เป็นดิวฮะผมว่าดิวใหม่ไง
แล้วถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณเขาเตรียมที่จะรับมือ
เรื่องนี้
หมายถึงว่ากับการเลือกตั้งคราวหน้าให้กลับมาเป็นที่หนึ่งเนี่ย จะได้เหรอถ้าคิดไกลนะ
อืม
ผมก็มีคำถามแค่นี้ว่าว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้
แต่เขาก็ปล่อยมือ
แต่ว่าถ้ามองถ้ามองยาวๆไปเนี่ย คือผมวิเคราะห์ข้อกฎหมายนิดเดียวนะครับแม้ว่านิติศาสตร์ของพี่เทพไทยจะไว้หลังสุด
มาทีหลัง
ไม่พูดถึงนะเมื่อกี้
เอาเอา
ไว้
โหราศาสตร์
ไสยศาสตร์เอา
หลังสุด
ไสยศาสตร์
โหราศาสตร์มาก่อนนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่หลังสุดไม่พูดถึงเลยวิเคราะห์หมดแล้วทั้งรัฐศาสตร์ทั้งไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
นะโหราศาสตร์นิติศาสตร์ไม่พูดถึงเลย
นิติศาสตร์อยู่ไหน นี่น้อยใจแล้วนะ
เลยขอพูดถึงหน่อย
เอาโอเค
เออ
คือคุณสมบัติของว่าที่นายกเนี่ยจะต้องไม่เป็นข้าราชการ
อืม
ขณะนี้เขาเป็นอยู่เพราะเป็นองคมนตรี
แต่ต้องก็ต้อง
ลาออก
แต่ประเด็น
ตีความ
ได้ไหม
คือว่าลาออก
เออ
อ่า
เออ
ลาออกมาแล้วมาเป็นได้ไหม
เออ
นี่คือประเด็นที่จะถูกตีความนะครับว่าการไปเป็นองคมนตรีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหลังจากไม่ได้เป็นนายกต่อแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับจะทำให้ความเป็นว่าที่นายกมันขาดไปไหม
อืม
ประเด็นนี้นะครับรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเอาไว้
ค่ะ
ความหมายคืออะไรครับ ก็จะมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
ให้ตีความ
ว่าขาดคุณสมบัติความเป็นว่าที่นายก
อืม
นะครับตั้งแต่ก่อนจะโหวตได้ซ้ำไปที่มีคนไปร้องแต่ว่าเอาละ เออผมก็เพียงแต่บอกว่า เออจะเป็นไปได้อย่างที่พี่เทพไทยว่าเนี่ยคือคุณทักษิณเขาเอาด้วย
เอาดิ
อืม
อย่างน้อยได้ตอบแทนบุญคุณไงได้รับสนองพระบรมราชโองการพระราชทานลดโทษก็ตอบแทนบุญคุณนี่
แปลว่าดีดิวสำเร็จ
มันดิวสำเร็จอยู่แล้วเอาถ้าไม่ดิวไม่สำเร็จเนี่ยมันจะไปคือผมไม่ได้เชียร์ลุงตู่นะพูดก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวหาผมว่าแม่แบกลุงตู่นะแบกไม่เกี่ยวลุงตู่เพียงว่าไปตามหน้าเสือวิเคราะห์ตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
เออเออเออ วิเคราะห์วิเคราะห์
รัฐศาสตร์ไสยศาสตร์
ไม่มีนิติศาสตร์เออ
นิติศาสตร์ไว้หลังสุด <laughs> เออไว้หลังสุด เพราะอะไรเพราะ เวลามันก็เหลือน้อยใช่ไหมลุงตู่ก็ จะครบพอดีอยู่แล้วใช่ไหมไปแปดปีแกเหลืออยู่ปีกว่าเนี่ย
เออเหลืออยู่ปีกว่า
อ่าคือแกเข้าคุณสมบัติหมดถ้าพูดถึงโพแกก็อ้าวโพแกก็อันดับหนึ่งอ่ะ
อืม
อ่ารองจากเท้งอะเท้งมันหมดสิทธิ์อยู่แล้วเพราะไม่ได้เป็นไงในบรรดาทั้งหมดเนี่ยแกอันดับหนึ่งใช่ไหมอนุทินแล้วก็มาอุ๊งอิ๊ง
อืม
อ้าวถ้าแกเป็น อ่าปัญหาบ้านเมืองในขณะนี้เรื่องความมั่นคงเรื่องชายแดนแกเป็นทหารชอบแม่ทัพภาคสองไงตบมือชโยโหหิ้วเลยอ๋อลุงตู่มาอ้าวเพราะแม่ทัพเก่าผบทบเก่าอ่าอ่าแล้วอะไรอีกแล้วพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคพร้อมจะยกมืออยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยถ้าเพื่อไทยยกนะ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคยก เพราะอะไรเพราะสิทธิ์เก่าลุงตู่ทั้งนั้นเผลอๆได้ลุงป้อมไปคนด้วยอีกพรรคลุงป้อมไปอีกไปอีกอ่าสามปออ่าอ่า happy กันทุกฝ่าย win-win พรรคประชาชนผมเจอคุณศิริกัญญาเมื่อวานผมบอกคุณเลยคุณถ้าลุงตู่มานะคุณไม่ต้องขวางเลยคุณดีใจไว้เลย
อืม
คุณอาจจะมีสิทธิ์แลนด์สไลด์ เอาเพราะว่าสามปอรอบสองไงมีลุงไม่มีลุงไม่มีเรารอบสองมาอีกไง
เออ วินวินวินทุกฝ่าย
win-win ทุกฝ่ายไงเออแล้วเป็นไงนี่ผมวิเคราะห์มันผิดตรงไหนอาจารย์เออมัน
เออ
ไม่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 ได้ผิดเป็นไปได้แต่ผมก็บอกว่าแปลว่าคุณทักษิณเนี่ยเลือกระยะสั้น
มันเออ
อืม
เพราะเลือกตั้งคราวหน้าจะไปยังไงอะแค่นี้แหละ
อาจารย์แต่ตั้งตั้งแต่เขาปล่อยมือกับประชาชนแล้วก็มาตั้งรัฐบาลมันก็ผิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไหม
แปลว่ามันมันอยู่ที่คุณทักษิณนะนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่คุณทักษิณเนี่ย
ครับว่า อย่าลืมนะว่าจะเป็นนายกได้ต้องมีเสียงเกินครึ่งเกินสองสี่แปด
ค่ะ
นะครับจากสสที่มีทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบหกต้องเกินครึ่งคือสองสี่แปดซึ่งขณะนี้คุณทักษิณมีในมือ
อืม อืม
ที่ประชุมเมื่อคืนก็แปลว่าทั้งหมดเนี่ยจะยกมือให้พลเอกประยุทธ์นั่นเองก็แปลว่าดีลกับคุณทักษิณและพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันเป็นดีล
ใช่
อืม
สำเร็จ
อืม
คือมันอยู่ที่ คุณทักษิณเนี่ยว่าดิวจบไหมเพราะก็เป็นตัวหลักในฐานะที่เป็นเสมียนประเทศเนี่ยนะว่าดิวจบไหมเออถ้าดิวไม่จบก็ จากเสมียนประเทศก็ไปเสมียนนารีศาลาเจ็ด
แล้วคน แล้วคนได้มากสุดนะคนได้มากสุดนะคือพรรคประชาชนนะอย่างที่คุณเทพไทยวิเคราะห์ในสนามเลือกตั้งคราวหน้า
แน่นอนนี่ก็มีประเด็นไง
ใช่
ไม่ต้องค้านเลย
ตอนนี้ยังไม่มีประเด็นที่จะหาเสียงอยู่เนี่ยเออว่าจะแลนสไลด์อยู่ไม่ได้ประเด็นขึ้นมานี่โหกูมาคุณไปขวางทำไมพรรคประชาชนเนี่ยเล่าจริงๆพรรคประชาชนเนี่ย
อืม